สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกนะคะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรแบงค์ ยี่สิบ แบบที่ สิบสอง ค่ะ ขนาด เจ็ดจุดสองศูนย์ คูณ สิบสามจุดแปดศูนย์ เซนติเมตรนะคะ วันที่ประกาศออกใช้ลงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ วันออกใช้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะคะ ภาพประธานด้านหน้า พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเครื่องแบบจอมทัพค่ะ ภาพประธานด้านหลังนะคะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ณ สวนสาธารณะทุ่งนาเชย จังหวัดจันทบุรีค่ะ ธนบัตรแบงค์ ยี่สิบ แบบที่ สิบสอง นี้นะคะ เป็นแบงค์หายากแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ไม่มีให้เห็นตามท้องตลาดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเก็บสะสมกันไว้หมดแล้วนะคะ ที่สะสมไว้ทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ